บทที่แปบทสวดธรรมจักกปะปวนนสูตรเอวเมสูก,กังสูตังเอกังสมยัามพระควาพาราสียังวิหารติอิสิปะเตนะนิคาทาเยเตันตะโขพระควาปัจ,จักวัคีเพิกุอามันเตสิเทวเมพิคเวอันตาบพะพิเตพิชเตนะนาเสวิตำภา,าโย จายังกามสุกามะสุขดิการุโยโคฮิโนคามูบุโพโบภุชะนิโกอาาลิโยอนันทะหัดหิโตโยจายังอัตตะกิละมะถานุโยโคทุกโขอ,อาณาริโยอนันทะสันหิโตเอเตเตพิคเวโุโพ อันเตอนุปะคัมมะมัชิมาปฏิปาทาตถาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรนิกรนียายะกรนีอุปสมาญาอภิญ,ญายะสัพโพธายะนิพานายะสังวัตติกตามาจักสาพิกเวมัชิมาปฏิปาทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจัก กุคราณียยะญาราณีอุปสมายะอภินญาญาสมโพธายะพิพานายะสังวัตติอายะเมวะอริโยอัะถังคิโกะมะโขเสยญาทีถังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชิวสัมมาวายามสัมมาสติสัมมาสมาธิอะยังโขสาพระเวมะชิมาปฏิปทาตถาคตินะอภิสัมพุทธาจักขุครณียยะญาราณี ปัสสม,มายะอภินยยะสมโพธายะนิพานายะสังวัตติอิทังโขปน,นะภิกเวทุกขงังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชาลาปิทุกขามาระัมปิทุกขังโสกัปะริเทวะทุกขะโทมะนสุปายาสาปิทุกขาอปิเยิสัปปะโยโคทุกโคปิเยหิวิปะโยโคทุกโค ยำปิชังนะลาภาติตมปิทุกขังสังคิตเตนะปัจจุทปาทานักขันธาทุกขังอีทังโคปณะพิกเวทุกขะสมุทโยอายยสัจจังยายังตันหะตันนะหาโปโนภวิกาตนันทิราคะชะหะคาตาตันตะตันตาพินันทินี สย่าทีถังกามตัณหาภาวะตัณหาพิวิภาวะตัณหาอีทางโคปนะะพิกเวทุกขนิโรโธอริยสัจจังโยตัสสาเยวะตัณหาหายะอาเสอาเ,อาเสสวิราคะนิโรโธจาโคปนะิปตินัสโคมุติอนาลโยอีทางโคปนณะพิกเวทุขนิโรธ คามิเนปฏิปทาริยสัจจังอเยเมวะอริโยอัตถังขีโกงมัคโคเสรีทีถังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกปสัมมาวาจาสัมมากรรมโตสัมมาอาชิวะสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอทางทุกขั้งระยะสัจจังติเมพิขเวบุเพทุสุเตสุธรรมเมสุจะคุงอุทธะปะที่นังอุทธะปะทีปัญญาอ to ุทธะปะทีวิชาวอุทธะปะทีอโลโกอุทธะปะทีตังโขนี่ทางทุกขั้งระยะสัจจังปริปรินเสยะ ปารินยันติเมพิคเวบุเพนุสุเตสุธรรมเมสุจะคงุทธาปฏิยานาอุทธาปฏิปัญญาอุทธาปฏิวิชาอุทธาปฏิอโลโกุทธาปฏิตังโขปนิทางทุกขังเรียสัจจันตังปริยายันปริญญาติเมพิคเวบุเพนุสุเตสุธรรมเมสุจะคงุทธาปฏิยานาอุทธาปฏิปัญญาอุทธาปฏิวิชาอุทธาปฏิอโลโกทธาปฏิตังิทางทุกขะสัม ทะโยอริยสัจจันอริยสัจจันติเมพิขเวบุเพนุสุเตสุธรรมเมสุจากุงอุท่าปะทยานังอุท่าปะทปัญญาอุท่าปะทวิชาอุท่าปะทอโลโกอุท่าปะทตังโคอุท่าปัิทางทุกขาสมุทโยอริยสัจจังปหาตัพันติเมพิขเวบุเพนุสุเตสุธรรมเมสุจากุอุท่าปะทยานังอุท่าปะทปัญญาอุท่าปะท วิชาุทปทิอโลโกุทปทิตะโขปนิทังทุกขาสมมุทโยอริยสัจจังปะหิยานติเมพิขเวบุเพนุสุเตสุธรรมเมสุจักุงุทัปทิยานังุทปทิปัญญาุทปทิวิชาุทปทิอโลโกอุทปทิอีทางทุกขานิโรโทอริยสัจจันติเมพิคเวบุเพนุสุเตสุธรรมเมสุจักุงุทัปทิยานังุทปทิ ัญญาปะทวหาปะทวิชาวปะทีอโลโกทปะทีตังโขปนี้ทางทุกขานิโรธอริยาสตรจังอริยาสตรจังสัจชิกาตัดแพมติเมพิเเวเพนุสุเตสุทมเมสุจังุทปทียานังอุทปะทีปพโญทปะทีวิชาวปทีอโลโกทปทีตังโขปนี้ทางทุกขานิโรธอิยาสตรจังสัจชิกา ตันติเมพิคเวบุเพนุสุเตสุทามเมสุจากุงท่าปฏิยานังท่าปฏิวิปัญญาท่าปฏิวิชาท่าปฏิอโลโกท่าปฏิอิทางทุกขานิโรธาข้มิณีปฏิปทาอริยสัจจังเมพิคเวบุเพนุสุเตสุทามเมสุจากุงท่าปฏิยานังท่าปฏิปัญญาท่าปฏิวิชาท่าปฏิอโลโกท่าปฏินิทางทุกขานิโรธาข้มิณีปฏิปทาอริยสัจจังภาว เวทตาพันติเมพิคเวบุเพนุสุเตสุธรรมเมสุจักขงอุทัพปาทียานังอุทัพปาทีปัญญาวุทัพวิชาอุทัพปาทีอโลโก้ท่าปาตี่ังโหธรนี่ทางทุกขานิโรธคาไม่มีปฏิปทาเรียสัจจังภาวิตันติเมพิคเวบุเพนุสุเตสุธรรมเมสุจักขงอุทัพปาทียานังอุทัพปาทีปัญญาอุทัพปาทีวิชาอุทัพปาทีอโลโก้ท่าปาทียาวากีวัจเเมพิคเวอิเมีโสจัตโตโสอริยสัจเจสุเอวัมติ ปริวัตังทวาทสาสากังสาการังยะถาภูตังยานาทสนังนะสุวิสุทังอโหสิเนวะตาวันหังพิเเก,กเวสเทวเกโลเกสมมระเกสัพัมมเกสัสาม,มานะนัตรม,มะนิยาปชาญาสเทวะมนุสายะามนุตตรังสัมมาสัมโพธิอาทิสมพุทโธปัญญาสิงตย ยะโตจัโหมะโคเม,มพิคเวอิเมสุจสัตโตสุอริยะสัจเจโสเอวันติปริวัตังทวทัสาการังยะสายะถาภูตังยานะทัสนังสุวิสุทธังอโหสิอาานาอาาหังพิคเวสเทวากาโลกเก สเทวะเกโลเกสมมาาเกสภัมมะเกสสามนะพัม,มะนิยาปชายะเสสเทวะมนุสายะอนุตรังสัมมสัมโบธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยานันจปะปนะณะเมทัสนังอุทภาปาทิกุมภะกุมปาเมวิมุตติอายะมันติมาชาตินัตถินานิบุณ โบนะภะโวติอันธะมะโวจะภะควาอัตตะมานาปัจาวะคียาพิขุภะควะโตภาสิตังอภิอภนันถุงอมิสัมมิจจะปานะเวทยากรารนัสมหันยะมานอีอายสสมมาณะสมะโตโกหันยะสะวิระชังวีตะมะลัง ธรรมจักขอุทะปาทิยังกิจจิสมุทะยะธรรมังสัพพตังนิโรธะธรรมติปวัตติเตปะขาวตาธรรมจักเกคุมมาเทวาสัทมนุสสาวสุงเอตัมภะขวตาภารณสียังเยสีปะเตนะมิฆาเยอนุตรังธรรมะสัจจังปวัตติตังอปติวติอย่างสมณะเนนาวา ระมณีนาวาเทวเทเวนาวามเรนาวาโทมุนาวาเกนาจิวาโลกาสมิติกลุ่มมานังเทวานังสัทธัทางสุตวาจตุมหาราชิกาเทวสัทธรรมนุสาวีสุงจตุมหาราชิกาทิกานังเทวานังสัทธัทางสุตวาตาวติงสาเทวสัทธรรมนุสาวีสุงตาวติงสานางเทวานังสุททางสุตวา ยามาเทวาสัทธมนุสาวเวสุงยามานางสัทเทวนางสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสาวเวสุงตุสิตานางเทวนางสัทธังสุตวานิมาราตีเทวาสัทธมนุสาวเรสุงนิมาราตินางเทวนางสัทธังสุตวาปารานิมิตาวาสวัตติเทวาสัทธมนุสาวเวสุงปารานิมิตาวาสวัตตินางเทวาเทวาสัทธังสุตวาพระมณ ธัรรมมะกายิกาเทวสถามนุษาเวสุงเอตัมภะขวตาภา,า,ารณะสิยังเิสิปเตปตตะนนิคทาเยอนุตรังธร,รมะจักกัปรปวัตติตังอปวัตติยังสมะเนนะวาพรรัมมะเนนะวาเทวะเทเวนะบามาเรน,นะวา กมุวะวาเกนาจิวาโลกสมิตติปิติหะเตนะคะเนนะเตนะมุเตนะยาวะสัมมาโลกาสัทโธอภุคันชันชิยะอายันจะทัสสะสหสีโลกาธาตุสังกปิสังปะกัมปิสัมปะเวทิสัมปะมาน o จะโอลานโลโอภาโสโลเกปัตุระหสิ อติกรมเมวะเทวนานังเทวานุภาวะภาวังอทาโคภะควาอุทานังอุทานเนสิัญญาสิวะตะัตโพโกทันโยัญญาสิวัโตโะโกทันโยติปิติหิหังอะยัสะมะโตโกทันยสะอะัญญาโกทันโยเตวะวะนามังอโหสิติ